สวัสดีครับร้านกรนะครับ ผมออกจากฟิวเจอร์มาแล้วนะครับตอนนี้อยู่คลอง 1นะสะพานฟ้าสะพานแดงนะครับหมู่บ้าน JSP นะครับ เลี้ยวซ้ายเข้าคลอง 1นะครับ พอเลี้ยวซ้ายปุ๊บ ชิดขวานะครับยูเทิร์นแรกนะครับจะเป็นป้ายหมู่บ้านใหญ่ๆเลยนะครับหมู่บ้าน JSP นะครับ สำหรับลูกค้าที่มาจาก YouTube นะครับผมมีหลายช่องทางนะครับ Facebook Page Shopee Lazada IG YouTube My Line Shop นะครับ มี 7-8 ช่องทางนะลูกค้าเป็นรูปสินค้านะครับ ติดต่อสมมุติว่าลูกค้า ทักมาใน YouTube แล้วผมไม่ได้ตอบนะครับแอดมินตอบนะครับก็อาจจะตอบช้าหน่อยนะครับ รุ่นนี้รุ่นเก่าแล้วพอดีว่างๆนะครับเลยเอามาให้ดู John Varvatos นะครับ จะเป็นกล่องแบบนี้เลยนะครับ รุ่นเก่าแล้วตอนนี้เหลือคู่เดียว นะครับ John Varvatos จะเป็นรุ่นพิเศษนะครับมันจะเหมือนกับ รุ่นญี่ปุ่นที่เป็นกล่องสีครีมอ่ะ ผมจำชื่อไม่ได้อะไร ADDA อะไรเนี่ย ก็จะได้ถุงผ้าอย่างนี้เลยนะครับ โลโก้ John Varvatos นะครับ สีเทานะครับ พวกนี้นานแล้วสมัยก่อนผมมีเยอะนะ กล่องก็จะเป็นแบบนี้สีดำๆนะครับข้างในดำๆ เมื่อก่อนผมมีเยอะสมัยก่อน บริษัทเอาเข้ามาเยอะมากนะครับเอาเข้ามาเยอะมาก ก็จะเป็น John Varvatos ก็คือจะเป็นตัวนี้พื้นใสนะครับ All Star All Star แล้วก็ดาวนะครับ All Star แล้วก็ดาว เมื่อก่อนขายดีสุดเลยจะเป็นไอตัวซิปคู่อ่ะโอ้เมื่อก่อนขายดีมาก 5-6 พัน 5-6 พันนี่แทบจะไม่ได้ต่อกันเลยนะลูกค้า ตัวนี้จะเป็นทำเซอร์นะลูกค้าคือเป็นเก่าอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ เป็นเก่าๆอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ เก่าๆนะครับ ป้ายก็จะเป็นแบบเขอะๆนะครับ คือแต่ละคู่จะไม่เหมือนกันเลยนะครับ คือประมาณที่แบบว่าคือมันทำเก่าอ่ะลูกค้า แต่ละข้างก็ไม่เหมือนกันบางทีลายเนี่ย ลายเปื้อนก็ไม่เหมือนกันเหมือน อย่างเงี้ย นะครับ อย่างพวกนี้นะครับดำๆคราบดำๆนี่คือมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นหมุดนะจะเป็นหมุดเหล็ก จะเป็นหมุดเหล็กแล้วก็ด้านข้างก็มีเหมือนกันนะครับ ด้านข้างก็มีเหมือนกัน แล้วก็เป็นป้ายตัวนี้จะเป็น John Varvatos เหมือนกันนะครับป้าย เชือกได้2ชุดนะครับเชือกธรรมดาชุดหนึ่งนะครับ อันนี้คือเชือกห้อยมานะ ก็จะได้เชือกเนี่ยจะได้เชือกหนัง อันนี้คือเชือกหนังจริงๆเลยนะครับเหมือนเข็มขัดหนังอะนะครับจะเป็นเชือกแข็งๆนะครับ เป็นสี่เหลี่ยม เป็นเชือกสี่เหลี่ยมแข็งๆนะครับ ตัวนี้หายไปก็จบเลยนะครับเพราะมันไม่มีขายนะครับ แล้วก็ได้อีกชุดหนึ่งก็เป็นชุดธรรมดา โอ้ จะเป็นชุดธรรมดาแต่คือมันจะเป็นแบบว่าเชือกธรรมดาแต่เคลือบนะครับ จะใหญ่ๆหน่อยนะ จะใหญ่ๆหน่อย ป้ายก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ป้ายเป็นแบบนี้ ทุกอย่างทำเก่าหมดเลยนะครับ ตัวนี้ผมเหลือคู่เดียวนะครับลูกค้าเหลือคู่เดียว ข้างในจะดีนิดนึงนะลูกค้าคือมันจะบุผ้าอีกชั้นหนึ่งนะครับ พื้นถอดได้ไหมอ๋อพื้นถอดได้อึ๊บ ข้างในจะเป็นผ้าอีกชั้นหนึ่งนะครับจะเป็นลายแบบนี้นะลูกค้า เป็นลายแบบว่าผมชอบนะลายเนี้ยลายมันสวยดีนะครับ มาลายลิ้นอย่างนี้นะครับเป็นลายเลยข้างในนะครับ ซอฟ จะเป็น soft เหมือน แจ็คพื้นฟ้าสมัยก่อนนะจะเป็นแบบโค้งๆขึ้นมานะครับแล้วก็เว้าตรงกลาง แล้วก็ ตัวป้ายก็จะมีติดตรงนี้ด้วยนะครับ Converse X John Varvatos นะครับ พื้นก็ไม่ได้พิเศษอะไรมากนะผมว่าคือผมพูดอันนี้คือผมพูด กับสิ่งที่ผมเห็นนะ อย่างสมมุติว่าสมัยก่อนอะไอตัว Signature อะมันจะเป็นแบบว่า เป็นแบบสีฟ้านะครับนิ่มๆอะไรเงี้ยอ่ะมันก็โอเคแต่ ผมว่า John Varvatos ในราคานี้น่าจะเป็นแบบว่าเหมือน Signature มันจะได้ คุ้มค่าหน่อยนะครับ ตัวนี้อยู่นานมากนะครับคือสภาพนี้เลยนะครับคือยังไม่เสียนะครับ ประเทศนะครับประเทศจีนนะครับประเทศจีนนะครับ ตัวนี้นะครับที่ลูกค้าจะได้นะครับได้กล่อง กระดาษดีเลยนะครับถุงผ้านะครับ ถุงผ้า <coughs> แล้วก็รองเท้าป้ายนะครับแล้วก็ป้ายราคานะครับ ตัวนี้ นานแล้วเดี๋ยวผมบอกก่อน จริงๆป้ายอ่ะมันจะมีอีกป้ายหนึ่งป้ายตรงนี้มันจะ ปั๊มวันที่มานะแต่ตัวนี้มันไม่มี ไม่ได้ปั๊มมาเท่าที่ผมจำได้นะครับเท่าที่ผมจำได้นะ โควิด2 ปี 3ประมาณ6 ปีนะครับคู่นี้ประมาณ6 ปีแล้วนะครับ ประมาณ6 ปีแล้ว เหลือเบอร์เดียวลูกค้าเหลือเบอร์7เบอร์7 40เบอร์เดียวนะครับ เบอร์7 40กล่องตรงรุ่นแต่ไม่ตรงเบอร์นะครับกล่องมันเป็นเบอร์8นะครับแต่ของเป็นเบอร์7นะครับ ถุงผ้าตรงหมดนะครับ ถุงผ้าก็จะมี ปั๊มด้วยจะมีปักด้วยนะครับว่าสกรีนด้วยนะครับว่า Made in China นะครับ จริงๆก็ไม่ได้ขายหรอกคืออยากจะเก็บไว้บ้างอะไรเงี้ยนะครับลูกค้าอยากจะเก็บไว้บ้าง ก็ราคานะลูกค้าราคา 6,700 บาทนะครับ 6,700 บาท ก็มีอะไรใหม่ๆผมจะลงไว้ให้เรื่อยๆนะครับร้านก่อนนะครับสวัสดีครับ